การชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเสนอต่อ คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 สภาผู้แทนราษฎร 1. วิสัยทัศน์ เทคโนโลยีก้าวล้ำ นวัตกรรมก้าวหน้า ประชาสุขใจ โปร่งใสมีคุณธรรม 1.2 พันธกิจ 1. การจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษา 2. การจัดบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐาน 3. การจัดบริการสาธารณะด้านสังคม 4. การจัดบริการสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อม 5. การจัดบริการสาธารณะด้านการบริหารจัดการ 1.3 ภารกิจตามกฎหมายจัดตั้งหน่วยรับงบประมาณ เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารมีภารกิจอำนาจหน้าที่ของเทศบาลตามพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2542 และตามกฎหมายอื่นดังต่อไปนี้ 1. ด้านการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 2. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 3. ด้านพัฒนาคนและสังคมให้มีคุณภาพ 4. ด้านการจัดระเบียบชุมชนสังคมและการรักษาความสงบเรียบร้อย 5. ด้านการส่งเสริมการลงทุนพาณิชยกรรมและการท่องเที่ยว 6. ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 7. ด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและนันทนาการ 8. ด้านการบริหารจัดการองค์กรให้มีประสิทธิภาพ 2. ผลการดำเนินงานที่สำคัญในงบประมาณพุทธศักราช 2568 เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน 169,598,100 บาท เงินอุดหนุนทั่วไปจำนวน 155,152,100 บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจจำนวน 14,446,000 บาท 3. แผนและผลการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ถึง 2568 จำแนกตามผลผลิตโครงการ แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จำนวน 155,815,500 บาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน 155,815,500 บาท คิดเป็น 100% แผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 169,598,100 บาท เบิกจ่ายแล้ว 75,591,200 บาท คิดเป็น 44.57% 4. แผนการดำเนินงานปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ที่สำคัญและผลสัมฤทธิ์ที่คาดว่าจะได้รับ เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 จำนวนทั้งสิ้น 179,051,800 บาท เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2568 จำนวน 9,453,700 บาท คิดเป็นร้อยละ 5.57 โดยสอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติ 1 ยุทธศาสตร์ 1 แผนงานมีรายละเอียดดังนี้เงินอุดหนุนทั่วไปจำนวน 161,553,800 บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจจำนวน 6 โครงการงบประมาณ 17,498,000 บาท ผลสัมฤทธิ์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ผลสัมฤทธิ์ประชาชนในพื้นที่ได้รับบริการสาธารณะที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดการจัดบริการสาธารณะสอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของประชาชนและชุมชนไม่น้อยกว่า80%เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารขอจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ